ไทย เยอรมัน เบลเยียม แคนาดา เนเธอร์แลนด์ คุณคิดว่าเป็นใคร ในเมื่อตั๋วโอลิมปิกเหลืออยู่แค่ใบเดียวสำหรับ 6 ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบไปสู่รอบสุดท้ายโอลิมปิกนั้น ก็คือเป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วนะครับสำหรับกลุ่ม A ก็คือโดมินิกันอันดับ 1 อันดับ 2 เซอร์เบียนะครับ 2 ทีมนี้เข้าไปแล้วแน่นอนนะครับส่วนกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B อันดับ 1 คือตุรกี อันดับ 2 คือบราซิล 2 ประเทศนี้เข้าไปแล้วแน่นอน ส่วนกลุ่ม C สหรัฐอเมริกาอันดับ 1 และอันดับ 2 ก็คือโปแลนด์ 2 ชาตินี้ก็เข้าไปแล้วแน่นอน รวมทั้งสิ้น 6 ทีมแล้วนะครับ ที่เข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิก 2024 ทีนี้จะมีอีกกี่ทีมนะครับที่จะต้องเข้ารอบ เพราะว่าตามกติกาของโอลิมปิกเขาต้องการ 12 ทีมนะครับ ในการเข้าไปรอบสุดท้ายโอลิมปิก 2024 เมื่อมี 6 ทีมแล้วนะครับ ในเมื่อกฎกติกาต้องการทั้งหมด 12 ทีมนะครับ เมื่อได้ไป 6 ทีมแล้วก็จึงขาดอีก 6 ทีมนะครับ 6 ทีมนั้นจะคัดมาจากไหนก็ 1 เลยนะครับ เป็นประเทศฝรั่งเศส เนื่องจากว่าเป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรอบสุดท้ายนั่นเองนะครับ จึงได้โควต้าอัตโนมัติไปเลย ซึ่งรอบคัดเลือกนี้ประเทศฝรั่งเศสไม่ได้เข้ามาแข่งขันแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าได้สิทธิ์นี้ไปอัตโนมัติ จึงรวมแล้วเป็น 7 ประเทศนะครับ ส่วนประเทศที่ 8 ที่ได้เข้าไปอัตโนมัติอีกชาติหนึ่งก็คือประเทศเคนยา เนื่องจากว่าเคนยานั้นนะครับ เป็นประเทศที่มีคะแนนสูงสุดในทวีปแอฟริกานะครับ และเหตุผลที่ต้องเป็นประเทศเคนยาก็คือทวีปแอฟริกายังไม่มีประเทศไหนที่ได้เข้ารอบนั่นเองนะครับ จึงต้องคัดประเทศที่มีคะแนนสูงที่สุดนะครับของทวีป กฎกติกาหรือว่านโยบายของโอลิมปิก จุดมุ่งหวังเนาะจุดมุ่งหวังของโอลิมปิกก็คือสัญลักษณ์ 5 ห่วง ก็หมายถึง 5 ทวีปนั่นเอง จึงต้องมีนักกีฬาจาก 5 ทวีปเข้าไปแข่งขันโอลิมปิกรอบสุดท้ายนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะได้ที่แน่ชัดแล้วก็คือ 8 ประเทศนั่นเองนะครับ ประเทศที่ 7 ก็คือฝรั่งเศส ประเทศที่ 8 ก็คือเคนยานั่นเองนะครับ ได้ 8 แล้วเหลืออีก 4 นะครับ ถึงจะครบ 12 4 ทีมนี้จะมาจากไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูสถิติของประเทศไทยกันก่อนนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรอบคัดเลือกโอลิมปิก 2024 นั้น เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2566 ประเทศไทยได้แข่งกับเยอรมนีนะครับ โดยผลก็คือไทยแพ้ 3 เซตรวดเลยนะครับ ด้วยคะแนน 22-25 22-25 และ 20-25 นะครับ ไทยพ่ายให้กับเยอรมันไป 3 เซตรวดนะครับทำให้แมตช์แรกนี้เราไม่ได้แต้มเลยสักแต้มหนึ่งนะครับ แต่ยังไงคนเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยความหวังใช่ไหมครับ แมตช์ที่ 2 เราก็มาเจอกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งทีมนี้เราก็หวังไว้ว่าน่าจะได้สัก1เซตหรือ 1 แต้มก็ยังดีนะครับ แต่ผลปรากฏว่าไทยเจอสหรัฐเราก็แพ้ไปอีก 3 เซตรวดเช่นเดียวกันนะครับ ในวันที่ 17 กันยายน 2566 โดยคะแนนนะครับแต่ละเซตก็เป็นแบบนี้นะ แพ้ไป 13 ต่อ 25 16 ต่อ 25 และ 18 ต่อ 25 สรุป 3 เซตรวดเหมือนเดิมทำให้เราไม่ได้แต้มเลยนะครับในแมตช์นี้ แพ้ 3 เซตรวดแบบนี้ฝ่ายชนะก็คือได้ไป 3 แต้มเต็มๆเลยนะครับ ไม่ต้องแบ่งกับใคร แต่ยังว่านะคนเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยความหวัง เราก็ต้องไปเจอกับคู่แข่งอีกนะครับ โดยทีมไทยได้พัก 1 วันนะครับ เพราะว่าวันที่ 18 ไม่มีการแข่งขัน เรามาเริ่มแข่งอีกทีหนึ่งวันที่ 19 กันยา ซึ่งแมตช์นี้เราได้เจอกับอิตาลีนะครับ เป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกทีมหนึ่ง ถึงจะขาดอีโกนูก็ตามนะครับ แต่ก็ยังมีเบอร์ 24 ที่มีความสูง 202 เซนติเมตรนะครับ แล้วการแก้เกมของเขาก็จะมีการเซตบอลเร็วนะครับทำให้ตัวบล็อกของเราตามไม่ทัน ในที่สุดไทยก็พ่ายไปนะครับ1-3 เซต แต่ก็ยังดีนะได้มา 1 เซตนะครับ ด้วยคะแนน 19 ต่อ 25 25 ต่อ 21 เซตที่ 2 นี้เราชนะนะครับ เซตที่ 3 ก็ 22 ต่อ 25 และเซตสุดท้าย 18 ต่อ 25 นะครับ รวม 4 เซตนะครับ เราแพ้ไป 3-1 นั่นเองนะครับทำให้แมตช์นี้เราก็ไม่ได้แต้มเช่นเดียวกันนะครับ แมตช์ต่อมาเราก็แข่งวันที่ 20 กันเลยนะครับ ไทยเจอกับโปแลนด์ ซึ่งแมตช์นี้ที่เรามีความหวังขึ้นมามากนะครับ เพราะว่าเราได้เจอกับทีมระดับโลกแล้วก็ตัวสูงมากๆ ซึ่ง 50-50 นะครับว่าอาจจะมีการแบบแพ้ทางกันหรือเปล่านะครับ แต่ในที่สุดก็ชัยชนะเป็นของเรานะครับ ไทยชนะโปแลนด์ไปในคะแนน 3-2 เซตนะครับ ด้วยคะแนน 25-18 7-25 เซตที่ 2 นี่เราแพ้ขาดลอย ซึ่งใจก็ตุบๆต่อมๆแล้วนะครับ เซตที่ 3 กลับมาชนะในคะแนน 25-22 เซตที่ 4 เราแพ้ไป 23-25 และเซตสุดท้ายเราชนะไปด้วยคะแนน 15-12 นั่นเองเล่นกันถึง 5 เซตเลยนะครับ สรุปเราชนะโปแลนด์ไป 3-2 เซตถือเป็นประวัติศาสตร์นะครับ 3 แมตช์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นงานหินของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เราก็สามารถชนะโปแลนด์มาได้นะครับ ในแมตช์ที่ 4 นี่เองนะครับ แต่คะแนนแค่นี้มันก็คงไม่พอในการไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายนะครับ วันที่ 22 เราเจอกับสโลวีเนียนะครับ ไทยชนะสโลวีเนียไปได้ 3 ต่อเซตรวด ด้วยคะแนน 25-21 21 25-23 และ 25-18 นะครับ ซึ่งเราเก็บชัยชนะไปได้ 3 แต้มรวดเลยนะครับ ในแมตช์นี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็ขอให้แซงเยอรมันไปได้ก็แล้วกันนะครับ แมตช์ต่อมานะครับวันที่ 23 กันยาเราก็ได้เจอกับเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งแมตช์นี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับ เพราะว่าฟอร์มของเกาหลีใต้ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 นะครับ 3-0 เซตนะครับ 25-14 25-16 และ 25-16 นะครับ คะแนนเซต2เซต3นี่เท่ากันเลยนะครับ เราชนะเกาหลีใต้ไป 3 เซตรวดทำให้คะแนนเราเป็น 3 แต้มนะครับ เพิ่มมาอีกนะครับ แต่คะแนนที่แจ้งมามันไม่ใช่คะแนนอันดับโลกนะครับ คะแนนอันดับโลกมันจะมีจุดทศนิยมด้วย เขาจะไปนำคำนวณอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วคิดว่าแค่นี้คะแนนโลกเราจะขึ้นไปเพียงพอหรือยังต้องตอบว่ายังนะครับ ในแมตช์สุดท้ายเรามาเจอกันในวันที่ 24 กันยา ซึ่งไทยจะเจอกับโคลอมเบียนะครับ สรุปผลนะครับ ไทยชนะไป 3-1 เซต ซึ่งในเซตที่เราแพ้ไปค่อนข้างแบบเครียดกันทั้งทีมเลยนะครับ ทั้งโค้ชทั้งนักกีฬานะสรุปเราก็ชนะไป 3-1 ด้วยคะแนน 25-19 20-25 25-23 และ 28-26 ถึงขนาดว่าต้องดิวกันเลยนะครับ เซตที่ 4 นี้ต้องดิวกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นไทยนะที่นำชัยชนะมานะครับ 3-1 ทำให้เราได้มา 3 แต้มในแมตช์นี้นะครับแล้วถ้าถามว่าตอนนี้คะแนนเราเพียงพอหรือไม่ที่จะเข้าไปสู่รอบสุดท้ายนะครับ ก็ต้องตอบตามตรงนะครับ ความจริงก็คือความจริง แต่ถ้านับตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับ ไทยอยู่อันดับที่ 13 ของโลกมีคะแนน 222 นะครับ ซึ่งไม่ติด 10 อันดับนะครับ ก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปรอบสุดท้าย แต่เนื่องด้วยปีหน้ายังมีรายการ VNL ก็คือ Volleyball Nation League อีกนะครับ ที่จะทำเก็บคะแนนนะครับ ที่จะมีการเก็บคะแนนนะครับ ในการแข่งขันรอบนั้น ถ้าประเทศไหนที่คะแนนน้อยๆ สามารถทำคะแนนในรายการนั้นได้นะครับ และประเทศไทยก็อาจจะอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม เราก็อาจจะมีคะแนนมากๆในรายการนั้นก็ได้ แต่ที่สำคัญไทยต้องฝ่าด่านใครไปบ้างนะครับ เหนือเราก็คือมีเยอรมันนะครับ เยอรมัน แคนาดา เพราะว่าเราอันดับ 13 ตอนนี้มีเยอรมันอันดับ 12 แคนาดาอันดับ 11 และเนเธอร์แลนด์อันดับ 10 นะครับ ญี่ปุ่นเขาอันดับ 9 คะแนนค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่พอจะเป็นไปได้ก็คือ เราจะต้องแซงเยอรมันแซงแคนาดาและแซงเนเธอร์แลนด์เพราะว่าเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับ 10 นะครับถ้าเราไปแทนที่เขาได้เราก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบสุดท้ายเนื่องจากว่าอะไรมาดูตรงนี้นะครับเนื่องจากตอนนี้มี 6 ทีมที่เข้าไปแน่ๆแล้วใช่ไหมครับที่วงไว้นะอันดับ 1 อันดับ 2 ของแต่ละกลุ่มนะครับอันดับ 1 อันดับ 2 แต่ละกลุ่มก็จะมีตุรกีสหรัฐบราซิลเซอร์เบียโปแลนด์และโดมินิกันที่วงไว้ทั้งหมด 6 วงเลยนะครับวงเป็นสีๆนั้นเข้าไปแน่นอนแล้ว 6 ประเทศนะครับก็จะเหลืออีก 6 ใช่ไหม 6 ทีนี้ก็จะเป็นฝรั่งเศส 1 เคนยา 1 รวมเป็น 8 แล้วนะครับ 8 ก็ขาดอีก 4 นะขาดอีก 4 ถ้าจะนับรวมอันดับโลกนะครับ ก็เรียงมาเป็นหลุดก็จะเหลืออิตาลีนะครับอันดับโลกสูงสุดก็จะเหลืออิตาลีและจีนนะครับเขาก็จะได้ไปอีก2ประเทศนะถ้าจะนับแบบนี้ก็เป็น 10 แล้วนะครับ เป็น 10 แล้วก็จะเหลืออีกแค่ 2 ถ้าเหลืออีกแค่ 2 ก็จะเหลือที่ไม่ได้วงไว้เนาะเพราะว่าที่วงได้ไปแน่ๆแล้วก็เหลือญี่ปุ่นกับเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับส่วนญี่ปุ่นเราจะแซงเขาได้ไหมล่ะเขา300คะแนนกว่าแล้วอันนี้คะแนนก็ ตรงนี้เรียกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ค่อนข้างยากหน่อยแต่ถ้าเนเธอร์แลนด์เราก็ยังพอจะเป็นไปได้เพราะว่าเขา287 287.94 นะครับแต่เรา222นะครับห่างกันประมาณ65คะแนนนะครับห่างกันประมาณ65คะแนนถ้าไทยเราแซงเยอรมันแคนาดาไปแทนที่เนเธอร์แลนด์ได้ถ้าเราเป็นอันดับที่10นะครับเราก็จะได้เข้าไปเนาะเราก็จะได้มีสิทธิ์เข้าในรอบสุดท้ายของโอลิมปิกได้นะครับและนี่ก็คือเงื่อนไขที่เราจะต้องทำให้ได้เอาน้อยๆอย่างว่าถ้า ปีหน้ารายการ VNL เราก็ต้องชนะ8นัดนะครับเราต้องชนะถึงประมาณ8นัดนะครับถึงจะได้คะแนนประมาณนั้นได้นะครับ แล้วนี่ก็คือคะแนนคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังมีเบลเยียมอีกนะครับที่ว่ายังดูถูกไม่ได้นะเพราะว่าเขาต่ำกว่าเราตอนนี้จริงๆแต่อนาคตเขาก็อาจจะแซงเราได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็จะมีเปรียบเทียบอยู่5ทีมหลักๆมีไทยแลนด์เยอรมันแคนาดาเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์นะครับคุณผู้ชมครับ คุณคิดว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบสุดท้ายเอาตามความเห็นของคุณจริงๆเลยนะครับเอาตามความคิดเห็นความคิดของคุณลึกๆเลยว่าทีมไหนน่าจะได้เข้ารอบมากที่สุดระหว่าง5ทีมนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าคุณคิดว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบนะครับรายการเอเชียนเกมที่ประเทศจีนตอนนี้ไม่มีการเก็บคะแนนเกี่ยวกับไปโอลิมปิกนะครับแต่ว่ารายการ VNL ปีหน้าจะมีการเก็บคะแนนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้ไทยแลนด์มีอยู่222คะแนนเบลเยียมมีอยู่ 199.57 เยอรมันมี 228.36 แคนาดามี 265.66 และเนเธอร์แลนด์มี 287.94 แล้วนี่ก็คือ 5 ประเทศหลักนะครับที่ว่าจะต้องแข่งขันกันเพื่อให้ได้เข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิกนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ความจริงก็คือความจริงอย่างไรแล้วนักกีฬาและทีมโค้ชนะครับก็ต้องมีการพัฒนากันต่อไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกทีมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แฟนๆนะครับ ก็ดูมาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ